เจ๊นงซีฟู้ดร้านเด็ดชะอำครับ แนะนำนะฮะให้จองเข้ามาก่อน คนเนี่ยเข้ามาเยอะมากๆนะครับทุกคน ฉ่ำมากจะบอกว่าเนื้อปูมันแน่นมาก แล้วก็ค่อนข้างสดมากไม่มีกลิ่นคาวเลย อันนี้เป็นส่วนที่อร่อยที่สุดละ สวัสดีครับ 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 ต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะฮะ คลิปนี้นะครับบอลกับทีมงานนะฮะจะพาทุกคนไปหัวหินกันครับ 2 วัน 1 คืนนะฮะจากที่ทุกคนนะฮะโหวตกันเข้ามานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะจะเป็นคลิปบางแสนครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็นพัทยาครับ รอติดตามดูกันได้เลยฮะ
อันนี้ spoil เลยเหรอ spoil ก่อนเลยเหรอ
มี spoil บอกไว้ก่อน ร้านที่เราจะไปนะครับ เราแวะก่อนถึงหัวหินทุกคนเป็นร้านดังร้านเด็ดนะครับ อยู่ชะอำครับ ชื่อว่าร้านเจ๊นงซีฟู้ดนะครับ ร้านนี้นะครับเขาเปิดถึง 2 รอบเลยทุกคน 11 โมงถึงบ่าย 2นะครับ กับ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม ก็ใครนะครับที่สนใจอยากกินอ่ะบอลแนะนำให้จองก่อนเลย ซึ่งบอลก็จองแล้ว บอลจองไว้รอบ 11 โมงเพราะว่ากลัวไม่ได้กินครับ ถึงแล้วนะครับร้านเจ๊นงซีฟู้ดนะครับทุกคนร้านเขาเปิด 11 โมงนะครับแต่ว่าเรามาก่อนไม่เป็นไรไปนั่งดูเมนูกันครับไป อยากจะบอกว่าบรรยากาศร้านเขาดีมากเลยทุกคนดูดิวิวแบบชายทะเลนะ เมนูเขาก็จะมีแบบเนี้ยเนี่ยเมนูแนะนำเห็นไหมทุกคนนี่แล้วก็เขาก็แยกเป็นแบบแต่ละประเภทเลยดีมากเลยเนี่ยปลา นี่ก็ปลายังปลาอยู่หูปลาสามหน้าละเยอะมากกุ้ง อื่นๆอะไรเงี้ยเมนูเยอะมากมาเรามาสั่งกันครับ
ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้สั่งหรือว่าได้เมนู
ได้เมนูนานแล้ว
อ๋อ
ที่สั่งไปนะครับมีเนื้อปูก้อนผัดพริกสด หอยเชลล์ผัดเนยกระเทียมแกงส้มไข่ปลาริวกิวยอดมะพร้าวอ่อนนะครับปูม้านึ่งครึ่งโลแล้วก็ข้าวผัดทะเลไซส์ M1 ครับผมจัดไป พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไม่ถามคนดู
อ๋อครับครับ
<laughs> เราอ่ะพร้อมก่อนเลยแอบควักแอบจ้วงตลอดเลยนะ ไข่ปลาเรียวเซียว ดูดิ โหอ้วนมากไข่ใหญ่มาก ดิ โอ้ชานมไข่มุกปะเนี่ยยิ่งกว่าอีกอะ
โหดูติดคอ
ตายตายตาย น่ากินมากทุกคน ยอดมะพร้าวอ่อน รสชาติแบบ จี๊ดจ๊าดอะ
อืม
เผ็ดนำเปรี้ยวตาม ขอชิมไข่หน่อย ไข่หนึบมาก เมื่อกี้บอกเผ็ดนำเปรี้ยวตามใช่ป่ะไม่ใช่เปรี้ยวนำเผ็ดตาม
ใช่ โอ้โหก็กระแทกเลยอะ
สำหรับบอลกินเปรี้ยวใช่ป่ะบอลก็ยังรู้สึกว่ามันเปรี้ยวเลยอ่ะก็คือคนที่แบบ
อ่า อืม
ไม่ได้กินเปรี้ยวมากก็อาจจะงองแงหน่อย
งองแงแน่นอน
ข้าวผัดมาข้าวผัดดูดิให้แบบ กุ้งปลาหมึกจุกๆเลยอ่ะทุกคนดู ปูด้วยดูดิฮะเขาผัดดูแห้งดีนะ
ใช่
ใช่ชิมไปแล้วนี่ใช
ใช่
่
<laughs> ตอบได้เต็มปากเลยอะ
ขอชิมข้าวผัดหน่อยครับ แต่เขาใช้ข้าวหอมมะลิ เราให้คะแนนไปเลยแบบเกิน 50% แล้วนึกออกปะ
อ๋อ
รสชาติกลางๆกินง่าย
คือจริงๆมันเป็นเบสที่แบบเอาไว้กินกับอาหารทะเลอะ
แต่เนี้ย ดีมากเลยอะดูดิ
ลูกแก้ว
ไข่มุกลูกลูกแก้วเท่าลูกแก้วเลยเนี่ยไซส์ลูกแก้วที่เด้งๆอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะ เปาะในปากเลยอ่ะ
ใช่มันต้องแบบ
ไม่ขาวเลย รสชาติเป็นแบบบอลชอบ
แต่เมนูเนี้ย
คือที่สุดแล้วปะ
โอ้โห ทำ research เห็นรูปแล้วแบบอยากลองเลย
พริกขี้หนูก็คือเข้าทุกอนูตักยังไงก็เจอ
ตอนนี้เขาทำเขาตักพริกขี้หนูแบบ
ทั้งช้อนเลยเหรอ
ทัพพีอ่ะ
โหเผ็ด
เป็นไงรสชาติ
ฉ่ำมากฉ่ำพริกอ่ะ อยากรีวิวแบบหน้าตาจริงอ่ะแล้วกินเข้าไปเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวแล้วไง
เคี้ยวพริกเหรอ
ดูดิดูพริกอ่ะเนี่ยดูพริกนะ แต่เอาจริงว่ามันหอมอ่ะมันทำให้แบบจานนี้เป็นจานพิเศษ
แป๊บนึงนะบนเน่โอ้โหตักข้าวไม่ว่านะ เอากุ้งตัวใหญ่มาเลยนะ
กุ้งมีสองตัวไง
ตอนนี้ลิ้นชาไปหมดแล้วเพราะว่ากินพริกไปแบบเต็มเต็มคำรีวิวเนื้อปูก่อนดีกว่าจะบอกว่าเนื้อปูมันแน่นมากแล้วก็ค่อนข้างสดมากไม่มีกลิ่นคาวเลยผัดมาแล้วมันหอมพริกขี้หนูมากเลย มาชิมกันต่อที่หอยเชลล์ผัดเนยกระเทียมใส่แครอทมาด้วยดูดี ปกติบางที่ก็จะเสิร์ฟเป็นแบบตัวๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มาทั้งแบบ
มาทั้งฟาร์ม
มาทั้งฟาร์ม <laughs> ให้เยอะมากมาชิมพร้อมข้าวผัดนะจ๊ะ
ฉันจะบอกว่าโคตรดี
ส่วนมากตามร้านอาหารเขาก็จะไม่ใส่เนยจริงๆมันจะเป็น
มาการี
มาการีน ก็จะพี่บอลชอบ
เมื่อกี้ไก่กรอบเท่านี้
อันนี้รู้สึกว่า ตัวหอยมีกลิ่นคาวนิดนึง
ตอนนี้พี่กินตัวเมื่อกี้กับไม่ค่อยมี
อืม อันนี้นิดนิด
ถ้าถามความชอบชอบนี้มากกว่า
ปูใช่ไหม
เนี้ย
ปูพริก
แต่พอกินปูแย่ไม่มีพริกอ่ะ สู้กินคู่พริกไม่ได้ มันทำมาให้คู่กันแล้วอะ ว่าอย่างที่บอลพูด มาโดยตลอดพูดมาเป็นปี2 ปี3 ปีไม่รู้มีคนฟัง อร่อยเรามันไม่เท่ากันเว้ยทุกคนย้ำเสมออย่างบอลชอบเปรี้ยวเงี้ย ก็ไม่เหมือนคนอื่นละเงี้ยบอลจะอาจจะอร่อยพี่อาจจะรู้สึกเปรี้ยวไป
อืม
เนี่ยบอลชอบกินเผ็ดพี่อาจจะบอกเผ็ดไป
อ่า
ร้องไห้
คนดูกระจอก
แต่บอลอร่อยไงเข้าใจปะ
เอากูดูกระจอกเลยอ่ะ
ต้องไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สองนิ้วโชว์สองนิ้ว ชื่ออะไรครับ อุ๋งอุ๋ง มา เขาไม่ได้ไอ้นี่ให้นี่ทุบให้
นี่เขามีอุปกรณ์
ต้องสอนวิธีแกะปูไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอกเนอะทุกคนน่าจะแกะเป็น
อยากจะพูดคำหนึ่งเลยอะ
ว่า
แกะไม่ได้ก็ไม่ต้อง
แกะตรงนี้ก่อนปะ
เอา
ใช่
กระจับออกก่อน
ใช่ จะจับออกก่อนนะครับ ตัวแบบนี้
แค่นั้น
นี่ก็จะได้กันเชียง
เอ้ยแกสวย
ไหนค้างก่อนค้างก่อนค้างก่อน
อันนี้เป็นส่วนที่อร่อยที่สุดละเพราะเนื้อตรงอื่นอ่ะมันติดเปลือกเยอะ เปรี้ยวนำอีกละบอกว่าร้านเนี้ยทำอาหารเปรี้ยวนำ
ร้านเนี้ยปลูกมะนาว
ทำไม
ไม่ห่วงนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดส่วนมากมันสดเนี่ยแต่ดูสีมะนาวเยอะมากเลย
ใช่มะนาวแท้แน่
มะนาวแท้แล้วบีบเยอะไปนิดนึงด้วยขมปลาย
ๆไม่ปกติ
นี่รู้สึกว่าขาดเค็มไปนิดนึง
แล้วไม่ได้ปรุงสดอยู่ว่า
จบ เอาจริงบอลไม่มีใครชอบแกะปูนะเคยเจอคนชอบแกะปะ
มันก็มีแล้วว่ามันมีคนที่ชอบแบบ
หรอ ติดต่อมาหน่อยนะติดต่อ
โอ้ยเนื้อเขาเยอะอยู่
นี่สวยนะ
เดี๋ยวต้องแกะอยู่แล้ว
สวยเลยนี่
เพราะคนมือเลอะแล้วต้องเลอะตลอดไป
อร่อยมาก สรุปเมนูรวดเร็วๆเลย ชอบที่สุดนะครับนี่เลยเนื้อปูก้อนผัดพริกสดครับ ดีจริง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหบังหน้าเฟรมกล้อง
โอ้
ที่ว่า
เงียบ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  รูดปื้อพี่ชิมดีแล้วรีวิวหน่อยในแบบในฐานะคนที่แบบไม่ค่อยกินเผ็ดมาก
อืม
ทุกคนก็เริ่มมาเต็มร้านแล้วนะตอนนี้มากันเรื่อยๆ
คนเต็มแล้ว
เพราะส่วนใหญ่เขาจองมาแหละมันต้องจองไงไม่งั้นมันจะไม่ได้โต๊ะ
ใครนะฮะชอบอาหารทะเลสดๆรสจัดนะครับแนะนำเลยนี่นะครับเจ๊นงซีฟู้ดนะทุกคนย้ำอีกทีนะครับเขาเปิด2รอบนะครับมีรอบ 11 โมงถึงบ่าย 2นะครับแล้วก็อีกรอบนึงนะครับ5 โมงถึง3 ทุ่มนะครับแนะนำนะฮะให้จองเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าคนเนี่ยเข้ามาเยอะมากๆนะครับทุกคนรอติดตามคลิปหน้านะฮะเราจะพาไปกินของอร่อยๆในหัวหินนะครับเป็นร้านอาหารเก่าแก่หรือว่าของกินจุ๊บกินจิ๊บมีอะไรบ้างรอติดตามครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รายการอร่อยบอกต่อด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย